ติวกับ KruJeab ได้ IELTS Overall เจ็ด ครับ Listening เจ็ดจุดห้า ครับ เอ่อ Reading หก Writing หก และก็ Speaking เจ็ดจุดห้า ครับ
ตอนนั้นรู้ตัวหรือยังว่าต้องสอบ IELTS ด้วย
ก็ยังไม่ชัวร์เห็นใน criteria ที่เขาให้เนี่ยคือก็เราสามารถเลือกได้หลากหลากหลายอันว่าเราจะสามารถสอบอันอื่นก็ได้หรือสอบ
อือฮึ
IELTS ก็ได้ พอมาดูแล้วเนี่ย IELTS เนี่ยมันจะครอบคลุมมากกว่า เพราะว่าเหมือนเปิดโอกาสให้เรายื่นได้หลากหลายที่มากกว่า
ตอนที่เริ่มหาข้อมูลว่าจะต้องใช้ IELTS สำหรับการยื่นหลาย ๆ คณะแล้วเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าอยากยื่นคณะไหนบ้างลูก
ก็มีคณะเศรษฐศาสตร์ครับที่เป็นหลักๆ แต่ก็จะมีคณะนิติศาสตร์กับคณะรัฐศาสตร์ที่เป็นทางเลือก
ตอนนี้หยวนติดคณะที่ตัวเองตั้งใจและใฝ่ฝันไว้หรือเปล่าคะ
ติดแล้วครับ ติดคณะ BE เสร็จครับ
ตอนนั้นตั้งเป้าคะแนน IELTS ไว้เท่าไหร่
เออเราได้สัก หกจุดห้า ตามเกณฑ์เนี่ยก็ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าพอใจแล้ว
แล้วตอนนั้นสอบครั้งแรก
ตอนนั้นครั้งแรกได้ หกจุดห้า ครับ
จริง ๆ ก็ตรงตามเป้าที่ตัวเองตั้งไว้แล้ว หกจุดห้า แต่มันยังเป็น minimum
ใช่ครับ แต่ในณวันที่บอกว่า หกจุดห้า ก็พอใจแล้วเนี่ย พอวันได้ หกจุดห้า จริงๆ มันดันไม่พอใจ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ มันน่าจะมีคนได้เยอะกว่าเรานะ อะไรอย่างงู้นอย่างงี้ ก็เลยแบบมันเป็น minimum แปลว่าถ้าถ้ามันมีคนได้ เจ็ด เยอะกว่าเราสักแบบร้อยคนอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่ทำให้เราหลุดได้เลย
เลือกที่จะติว IELTS กับ KruJeab เริ่มจากตรงไหน
ครับ ก็เอ่อเริ่มจากที่เอ่อมีลูกพี่ลูกน้องเรียนกับ KruJeab ครับ แล้วก็แนะนำ KruJeab มาว่ามีการสอนแล้วก็มีเทคนิคในการติว IELTS ที่ดีครับ
หลังจากที่เรียนแล้วเนี่ยมีเทคนิคไหนที่หยวนรู้สึกว่าหยวนชอบจังเลย
เอ่อล็อกคำในส่วน part ของ reading ครับมันรู้สึกว่าแบบเออพอเราเจอปุ๊บแล้วเนี่ยเจอทั้ง
อ่า
part เลยแบบข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบสาม อย่างนี้ พอเราเจอปุ๊บเราเจอหมดเลย
อ่า
ก็แบบทำให้เราอุ๊ยรู้สึกใจชื้นขึ้นมา เพราะว่าการเจอทั้งหมดนั้นนะมันทำให้ band เราขึ้นไปอย่างน้อยมี หนึ่งจุดห้า หรือว่า หนึ่ง ได้เลยครับ
คือเหมือนกับไม่ต้องอ่านทั้งหมด อันนี้เขาถามเนี่ยปกติเนี่ยก่อนที่จะมารู้เทคนิค reading ของ KruJeab เนี่ยก่อนหน้านี้หยวนเคยอ่านแบบไหน
ก็ถ้าเป็นการสอบที่โรงเรียนอยู่ก็จะอ่านทั้งหมดเลย ซึ่งมันเปิดโอกาสให้ทำได้ เพราะว่ามันเป็นการอ่านแบบ passage เดียว ซึ่งมันก็เวลายังไงก็เหลือในการอ่าน
อื
แต่
ม
ในทางกลับกันเนี่ยในส่วนของ reading ของ IELTS เนี่ยมันมี สาม อันในเวลาชั่วโมงเดียว ซึ่งแน่นอนว่าการอ่านแบบนั้นไม่ทันแน่นอนครับ
ถูกต้อง ฉะนั้นเทคนิคสำคัญนะคะ เทคนิค reading สำคัญมาก ๆ เทคนิคการล็อกเจาะแปลของ KruJeab เนี่ยล็อกเสร็จจะอ่านเฉพาะสิ่งที่ล็อก และแปลเฉพาะจุดนั้นจะทำให้เราประหยัดเวลาในการอ่านมากขึ้น คอร์สของ KruJeab เนี่ยมีการทำการบ้าน writing ส่งด้วย
ส่งการบ้านไป KruJeab ก็เป็นคนที่ตรวจละเอียดมากครับ แก้มาให้หมดเลย บางทีไม่ได้เขียนผิด แต่ KruJeab ก็จะเสนอคำที่เป็นอีก choice หนึ่งที่ KruJeab แนะนำว่าเป็น band ที่สูงกว่า
อ
ถ้าเราเลือกืคำนี้เป็น
ม
choice ที่ทำให้เราได้คะแนนเยอะขึ้น บางทีเหมือน KruJeab เขียนเยอะกว่าที่เราส่งไปอีก
<laughs>
หกสิบ นาทีทำให้มันทันครับ โดยที่ KruJeab แนะนำก็คือ ยี่สิบ สี่สิบ
อ่า
ก็คือ task หนึ่ง ยี่สิบ task สอง สี่สิบ ให้ให้วางโครงสร้างไว้ก่อน KruJeab เรียกว่าการวางโครงสร้าง
อือฮึ
ซึ่งก็เป็นส่วนที่สำคัญครับ เพราะว่าถ้าเราเขียนไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่ผมได้เล่าไปก็คือวน
เห็นไหมคะ การ plan ของการเขียนไม่ใช่เป็นการเสียเวลานะ แต่เป็นการช่วยให้เรามีทิศทางเหมือนเรามี map ให้ตัวเองว่าเราจะเขียนจุดนี้จุดนี้ มันก็ป้องกันการหลุดฟุ้งวนได้นะคะ
คิดว่าถ้าวันนั้นไม่เลือกติว IELTS กับ KruJeab วันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้ไม่ได้นั่งโต๊ะสัมภาษณ์นะคงนั่งหน้าคอมนั่งติว IELTS วนไปเรื่อยๆรอบสอง